หลวงปู่สาครธรรมาวุโธ ประธานฝ่ายคณะสงฆ์สถานีโทรทัศน์ช่องธรรมบันดาลใจวัดเวฬุวัน ขอเชิญทุกท่าน ร่วมบุญมหากฐิน กฐินสามัคคี บุญใหญ่แห่งปี 2565 กองละ 5,000 บาท หรือตามกำลังศรัทธา ร่วมทำบุญทอดกฐินวัดเวฬุวันและวัดสาขารวม 5 วัดดังนี้ วัดเวฬุวัน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 5 และ 6 พฤศจิกายนนี้ วัดป่ามณีการ อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี วันที่ 15 และ 16 ตุลาคมนี้ วัดสวนป่าสิริธโร อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 22 และ 23 ตุลาคมนี้ วัดป่ากุลสุวรรณ อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 29 และ 30 ตุลาคมนี้ วัดป่าแก้วกุลเจริญ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 5 และ 6 พฤศจิกายนนี้ เพื่อนำปัจจัยไปบูรณะซ่อมแซมเสนาสนะ และสนับสนุนการปฏิบัติธรรมของพระป่าพระธุดงค์กรรมฐานในป่าทุ่งใหญ่นเรศวร ร่วมบุญกฐินกองละ 5,000 บาท หรือตามกำลังศรัทธา โอนเงินทำบุญได้ที่ ธนาคารกรุงไทย สาขาทองผาภูมิ บัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชี ธรรมะทีวีวัดเวฬุวัน เลขที่ 718-0-19107-8 พร้อมส่งใบโอนเงิน เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของท่านมาที่ Line ID @dharmabd หรือที่ตู้ปน8 ปนตลิ่งชัน กทม 10170 ทางวัดจะจัดส่งใบอนุโมทนาบัตรไปให้แก่ท่าน สอบถามโทร 097-181-5939 ขออนุโมทนาบุญต่อทุกท่าน ที่ร่วมสร้างมหาทานบารมี ทอดกฐินสามัคคี 5 วัด เพื่อร่วมกันสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป